อายุยี่สิบ ทำงานไม่เป็น เงินเดือนสามหมื่น บอกไม่พออยากได้เงินเดือนเพิ่มมึงบ้าหรือเปล่าขนาดงานยังต้องให้หัวหน้าเป็นคนฝึกให้สอนให้ทำให้โอ้ช่วงนี้ก็มีดราม่ากระแสของคุณคิวทีโอป้านะครับผมที่ ลูกน้องนะครับผมมีปัญหานะครับผมซึ่งก็ผม ก็ดูติดตามข่าวมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับก็พอรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับโอ้โหผมโคตรอึ้งเลยครับทุกคนคืออายุไม่ถึงยี่สิบครับทำงานไม่เป็นเงินเดือน สามหมื่น อยากได้เงินเพิ่มอีกคือ สามหมื่น มันไม่ใช่เงินน้อยๆเลยนะเว้ยคือกว่าจะหาเงินได้แต่ละหมื่นเนี่ยมันโคตรจะลำบากเลยคือเขาใช้สมองหรือใช้อย่างอื่นคิดครับ นะคำพูดผมนี่ดูพูดรุนแรงเกินไปหรือเปล่านะขออภัยด้วยครับโอเคครับทุกคนเราเรามาเข้าเกมของเราดีกว่าครับมาครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม carparking วันนี้ก็แต่งรถมาเป็น Lamborghini Aventador ของคุณอ่าหนึ่งสี่หนึ่งสองนะครับผมก็แต่งลายเป็นสีเขียวๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็มีเส้นสีเหลืองๆ พาดตามอ่าตามขอบรถต่างๆนะครับผมก็ก็ไม่ได้แต่งแบบว่าละเอียดอะไรขนาดนั้นอีกแล้วเหรอแต่งรถคันไหนก็ไม่ละเอียดสักคันก็ต้องบอกนะผมก็ไม่ได้เป็นคนที่แต่งรถเก่งนะผมก็แต่งแบบเออพอให้มันเหมือนนี่พอดูด้านนี้มันก็จะเหมือนเห็นไหม ช่วงนี้เริ่มติดคอนเทนต์นี่แล้วเออชอบเอารถคนดังไปเป็นรถแท็กซี่เนี่ยอะเจ้าของช่องเขาจะว่าผมไม่ได้ ไม่ไม่ไม่ว่าหรอกมันไม่เกี่ยวกันอันนี้ผมทำในเกมผมไม่ได้ทำในชีวิตจริงสักหน่อยนะครับผมรถคันนี้ก็อัปเกรดแล้วก็แต่งมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ครับผม ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเนี่ยผมอัพแรงม้าได้แค่แปดร้อยแปดสิบสามแรงม้านะปกติมันต้องได้เก้าร้อยยี่สิบห้าแรงม้าสิ เนี่ยผมกดใส่เครื่อง สองแสน แต่แรงม้ามันมันลบสองร้อยครับ คือตอนนี้ผมไม่ได้ใส่เครื่องอะไรเลยใส่แค่เทอร์โบอย่างเดียว นะครับแต่แรงม้าไม่เพิ่มครับเพิ่มนิดเดียวเอง ก็อย่างที่พูดไว้ครับผมเราจะเอา Lamborghini คุณการินหนึ่งสี่หนึ่งสองครับไปทำการวิ่งแท็กซี่กันครับ แต่ก่อนที่เราจะเอารถไปวิ่งแท็กซี่นะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะต้องพาทุกคนเอารถไปหาท้าแข่งกับผู้เล่นออนไลน์ก่อนนะครับไปที่ด่าน Desert เลยแล้วกันนะครับเราจะได้แบบว่าแข่งเลยแล้วก็วิ่งแท็กซี่ได้เลยนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะเด้อทุกคนเด้อทุกคนคิดว่าล้อมันเหมือนไหมเนี่ย เออก็ล้อมันไม่ค่อยเหมือนนะครับผมทุกคนแต่มันก็มันมันมันมีมีแต่ล้อแบบนี้ที่เหมือนล้อแลมโบที่สุดแล้วอะมันก็พอได้อยู่แหละไป เดี๋ยวเราจะไปหาผู้นี่ไงนี่ไงเจอซูป้าแล้วขอท้าซูป้าแข่งก่อนเลยอันดับแรก ซูป้ารับคำท้าผมหน่อยอ่า ซูป้านี่แรงม้าเท่าไหร่วะเอ้าทำไมแรงม้าไม่ขึ้นเอ้ยนี่ไงขึ้นแล้วโอ้โหหนึ่งพันแรงม้าป่ะ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบห้าแรงม้าครับ โอ้โหโอ้โหรอบต้นเราจัดว่ะแต่รอบปลายเราหายครับ โอ้ Lamborghini เราหายรอบปลายว่ะ แบบนี้มันไม่ได้นะเนี่ย กี่วิครับโอ้โหสิบวิว่ะ ทำไมไม่แรงเหมือน อาร์ สามสิบห้า เลยวะ โอเคไม่เป็นไร แหม่แลมโบแลมโบคุณหนึ่งสี่หนึ่งสองเนี่ย <laughs> ถ้าวิ่งทางตรงก็น่าจะแรงเอาเรื่องอยู่นะครับ ผมยังแบบ เอาดราม่าอันนี้ออกจากหัวไม่ได้เลยครับของคุณเชียวทีโอป้าเนี่ย โอ้มึงบ้าหรือเปล่าเงินเดือนสามหมื่นบอกอยากได้เงินเดือนเพิ่มอายุก็นิดเดียวทำงานก็ยังไม่ได้แบบ คือก็เหมือนคนแบบเพิ่งหัดหัดทำงานอะเริ่มทำงานอะเออ อยากได้เงินเพิ่มอีก โอ้ ก็ไม่รู้ว่าจะสรรหาคำไหนมาพูดแล้วนะครับ โอ้ตรงนี้มันเป็นโอ้โหแก๊งวัยรุ่นอเมริกาเดี๋ยวผมจะท้าใครแข่งบ้าง นี่ไงนี่ไงข้างหลังนี่ไง อันนี้ผมว่ารถอันนี้ชัวร์วะ รถสเต็ปรถบัคชัวร์ มีน้องมาคอมเมนต์บอกว่ารถบัครถสเต็ปนี่ไม่มีแล้ว ไม่มีก็บ้าแล้วนะครับ <laughs> ไม่มีก็บ้าแล้ว โคตรเยอะเลยผมเจอแต่ละคันนี่โคตรแรงทั้งนั้นเลยครับ ผมบัคจะเอาอะไรไปสู้ไหนเห็นไหม มันยังมีบั๊กอยู่เกมเนี้ย รถบั๊กรถสเต็ปเนี่ยยังมีอยู่ โอ้ทำไมรถผม burn ยางแล้วมันอืดลงอืดลงวะเนี่ย รถคันนั้นเท่าไหร่โอ้หนึ่งพันห้าร้อยแรงม้าวะ อืม ผมว่าผมเจออีกแล้วว่ะ น่าจะเป็นเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว น่าจะเป็นรถ รถบั๊กนะครับนี่ครับหรือว่าเขากดสูตรกดสูตรก็ไม่น่าจะเร็วอะไรขนาดนั้นปะ โอ้โห เจอแต่สูตรนั่นสูตรนี่ครับผม นี่แหละสาเหตุที่ไม่อยากจะแข่ง ต้องการรถเดิมๆบ้านๆครับผมมาแข่งด้วย โอเคเอาเดี๋ยวเดี๋ยวค้างค้าง เดี๋ยวเราทำการเอารถ Lamborghini Aventador ขนของคุณหนึ่งสี่หนึ่งสองเนี่ยไปทำการวิ่งแท็กซี่กัน ตอนนี้เลยทุกคนมา เปิดกระเป๋าขึ้นมาเอาไม่ใช่เปิดโทรศัพท์จะเปิดกระเป๋าอะไร ระยะทางที่ใกล้ที่สุดตอนนี้คือ สามกิโลเมตร โอเครับลูกค้าเลยครับนี่ครับ <laughs> ตอนนี้มีแท็กซี่ขึ้นมาบนหัวเลยครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยคนหนึ่งสี่หนึ่งสองด้วยนะครับคุณกาลินนะครับขอเรียกชื่อคุณกาลินเลยแล้วกันนะครับ ก็ขอโทษด้วยนะครับที่ผมเอารถของคุณมาทำไม่ดีไม่ร้ายนะครับ <laughs> จะเรียกว่าไม่ดีไม่ร้ายมันก็ไม่ได้นะครับเพราะว่า เราเอาแลมโบมาทำมาหากินนะครับโอ้ มัวแต่พูดตอนนี้ขับเลยแล้ว แลมโบนี้เป็นไงเอ้ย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  ลงทะเลทรายไม่ได้เลยเนี่ยจะลื่นอย่างเดียวเลย โอ้ลูกค้าอยู่ที่ Vacancy Hotel ผมมาแล้วครับ ขึ้นมาเลยครับผมคุณได้นั่งรถหรูขนาดนี้ถือว่าคุณเป็นผู้โชคดีมากเลยตอนนี้ ผมต้องขับขึ้นไปทาง เอ้าเดี๋ยว คุณลูกค้าไม่พอใจกับ Lamborghini คันนี้เหรอครับ คุณลูกค้าดูว่ามันนั่งลำบากเกินไปเหรอครับ จริงๆนะพวกรถ อ่าซุปเปอร์คาร์แบบเนี้ย มันไม่ มันไม่ใช่รถที่มันจะนั่งแล้วมันจะสบายนะครับ เพราะรถพวกนี้มันจะเน้นความหรูหราเป็นหลักนะครับ ความไฮโซ ความเท่ ความหล่อครับ แต่ความสะดวกสบายเนี่ยมัน <laughs> อย่าไปหวังอะไรเลยนะครับ นะรถก็คันเล็กๆเตี้ยๆแบบนี้ โอ้โชอ๋อขอโทษด้วยนะครับคุณลูกค้าพอดีรถผมเนี่ย ช่วงล่างไม่ค่อยดีนะครับ ตกหลุมอาจจะมีแบบกระแทกบ้างนิดนึง ผมจะพยายามขับให้เนียนที่สุด แหมพูดไม่ได้เลย คุณลูกค้านี่ จะทำหน้าเสียใจอย่างเดียวทำหน้าโมโหอย่างเดียวเนี่ยเห็นไหม โอเคครับใกล้จะถึงแล้วครับ โอ้โหคุณลูกค้าเริ่มจะอ้วกแล้วครับ ตอนนี้ผมต้องรีบ พาคุณลูกค้า ไปส่งถึงที่หมายให้เร็วที่สุด ซิ่งไปเลยครับ เดี๋ยวพาลูกค้ายกล้อ อุ้ย <laughs> เฮ้ยโอเค รู้สึกว่า Lamborghini เราฮะจะพังแล้วครับตอนนี้ แม่ ช่วงล่างไม่ค่อยดีครับ เมื่อกี้ขับมารถมันเหินครับ ตรงนี้มีร้านซ่อมไหมนะ โอเคครับคุณลูกค้า ขอให้โชคดีนะครับ โอ้ ได้มาหนึ่งอ่าเจ็ดร้อยดอลนะครับ กับอีกสามร้อยเป็นทิปนะครับผม รู้สึกว่าปั๊มน้ำมันปั๊มนี้เนี่ยจะมีร้านซ่อมรถอยู่นะครับ ผมเห็นอะไรไม่รู้สีฟ้าๆในแผนที่ นี่ไง มันคือ car service นี่เอง เดี๋ยวเราเอารถคุณการลินเนี่ยเข้าไปซ่อมก่อน ไม่ได้ครับ รถเราต้องรออยู่ตลอดเวลาครับ เอา โอ้สงสัยรถเราเตี้ยเกินไปครับ เข้าไม่ได้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่สิ โอ้ เข้าไม่ได้จริงด้วย อ้าว งานงอกแล้วทีเนี้ยจะออกไงวะเนี่ย ไม่เป็นไร โอ้ แต่ตอนนี้น้ำมันรถเราจะหมดแล้วครับ เดี๋ยวเราต้องเติมน้ำมันก่อน ไม่ได้ไม่ได้ครับ รถหรูขนาดนี้เราจะให้น้ำมันหมดกลางทางอะอะ <laughs> โอ้ สภาพ เอ้ย ผมขอโทษครับ คุณคารินครับ ผมไม่ได้ตั้งใจจะให้รถคุณเป็นแบบนี้นะครับ เมื่อกี้มันเกิดข้อผิดพลาดเล็กน้อย เดี๋ยวผมจ่ายคืนให้สามสิบล้าน คุณให้อภัยผมร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ อ่า ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราจ่ายสามสิบล้าน เดี๋ยวคุณการินก็ให้อภัยเราร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอน อ่า เราไม่ต้องห่วงนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะทำรถ คุณหนึ่งสี่หนึ่งสองพังสักแค่ไหน เขาก็ให้อภัยขอแค่จ่ายสามสิบล้าน ทำไมมันแปลกๆวะ เอาละตอนนี้ก็จะเติมเต็มถังแล้ว โอเค อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะรับลูกค้าเพิ่ม เดี๋ยวผมขอเอารถ คุณการินไปแวะซ่อมก่อน รู้สึกว่าแมปนี้มันจะมีปั๊มน้ำมันที่เรามาทำเป็นช่าง CoNela อยู่นี่ มันอยู่แถวๆนี้แหละ นี่ไง นี่ไง ลงเนินมาก็ถึงแล้ว ไม่ได้ครับผมรถเรามันเตี้ยครับเราต้องเอาไปเข้าอู่ที่มันเป็นอู่ใหญ่ๆแบบนี้ครับ อู่เล็กๆเข้าไม่ค่อยได้ครับผมรถเรามันเตี้ยมากๆเลยเนี่ยดูดิข้างหน้าโอ้โห โอเคซ่อมเรียบร้อยแล้วครับผม อ่า ก็เดี๋ยวเราไปวิ่งแท็กซี่กันต่อเลยนะครับแหม <laughs> มันใช่เหรอวะเนี่ย โอเคครับเดี๋ยวเราจะรับลูกค้าที่มีระยะทางไกลๆสักหน่อยนะครับรับแต่ระยะใกล้ไม่ค่อยแบบว่า ได้ขับนานโอเค มาแล้วเด้อ เบาๆเบาๆตรงเนี้ย เดี๋ยวคันต่อไปเอาเป็นของ Mustang ยู ได ไหมทุกคน หรือว่าจะเอา จี ที อาร์ ยู ได ใครอยากดูรถดังอ่ารถคนดังของของใครก็คอมเมนต์มาบอกผมได้นะแต่ผมจะทำให้ อ่า คลิปก่อนหน้านั้นก็ทำของคุณสไป เอส พี ดี เอามาวิ่งแท็กซี่ก็โอ้โหผมก็ไม่คิดว่ายอดวิวมันจะพุ่งขึ้นไปอะไรขนาดนั้น เอา โอเคครับถึงแล้วครับ แม่เมื่อกี้ขับรถมาลืมดูรถชนเอ้ยแต่ไม่เป็นไรนี่ เอายังสภาพดีอยู่ ใครอยากดูรถคนดังอยากให้ผมทำรถของใครนะครับคอมเมนต์มาบอกผมได้นะครับ เดี๋ยวต่อไปเอาเป็น Mustang ยู ได ดีกว่าไอ้คันสีแดงๆอ่ะเป็นของ Iron Man อ่ะเออ น่าสนใจน่าสนใจ เพราะว่าคลิปที่แล้วเราก็ทำของคุณสไปโนหนึ่งไปแล้วนะฮะ ระยะเวลาที่เราจะไปส่งครับสี่นาทีครับผมสำหรับคนลูกค้าคนต่อมา โอ้เสียงโคตรลั่นเลยครับ Lamborghini คุณหนึ่งสี่หนึ่งสองครับ โคตรแรงเลยครับเอา แม่ก็อย่างที่พูดไว้นะครับช่วงล่างแลมโบเรามันไม่ค่อยแบบนุ่มนักเท่าไหร่นะครับ โอ้โอ้คุณลูกค้าท่านนี้ชอบอะไรที่เสียวๆนี่เองเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตกลงอารมณ์ไหนวะเนี่ย จะโมโหเลยจะเสียว ตามอารมณ์ตามอารมณ์ลูกค้าไม่ทันแล้วตอนนี้ ค่อยๆไปเรื่อยๆ เดี๋ยวระยะเวลาอีกสามอ่ะอ่ะอ่ะโอ้ยดีครับดีบดีบเอ้ยเบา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 ไม่ได้โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ผมจะใส่เกียร์ถอยหลังผมไม่ได้จะเดินหน้าแล้วดูสภาพรถที่เนี่ยโอ้ยังใหม่อยู่ยังใหม่อยู่ รถคุณกาลินนี่บอกเลยเลยว่าถ้าไม่ชนแรงจริงๆเนี่ย ยากครับผมที่รถจะพังง่ายๆครับ แล้วมีใครมาขอแลกรถแลมโบเราด้วยวะเนี่ย โอ้เสียงโคตรลั่นเลยข้างใน อันนี้เครื่อง วี หก นะครับ เอ้ยคุณลูกค้าไม่ชอบเร็วๆเหรอ อืม รถผมต้องไปส่งด้วยความเร็วนะครับเพราะว่าคุณลูกค้ามันมีเวลาจำกัด เข้าโค้งต้องเบานะครับไม่เบาไม่ได้เอ้ยนั่นไงนั่นไง พยายามจะไม่ชนมันก็จะจะให้ผมชนให้ได้ โอ้สภาพยังใหม่เอี่ยมอยู่เลยไม่เป็นไรครับดีครับ <laughs> สภาพยังดีอยู่ตอนนี้ อ่ารู้สึกว่าเราใกล้จะมาถึงจุดหมายของคุณลูกค้าแล้วนะครับผม เพราะว่าน่าจะอยู่ในเมืองนี้นะครับอ่าผมมาผิดซอย ทำไมรู้สึกว่าเข้ามาเมืองนี้แล้วภาพมันกระตุกกระตุกวะเนี่ย โอ้ระยะทางแปดกิโลเนี่ยก็ไกลใช่เล่นเลยนะเนี่ย โอ้อย่าบอกนะว่าต้องข้ามทะเลข้ามเมืองอีกอะ โอ้จังหวะนี้นี่ผมได้เหยียบเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซ้ายหรือขวา น่าจะขวาปะ ใช่ครับผมเรามาถูกทางแล้ว ผมว่าคุณลูกค้าบักชัวร์วะ <laughs> ลูกค้าบักชัวร์ จะอ้วกอย่างเดียวเลยขนาดขับมาแบบทางเรียบๆปกติ ใจเย็นๆนะครับผม ผมจะส่งให้คุณให้คุณ <laughs> ให้คุณ ผมจะส่งให้คุณไปถึงที่หมายโดยที่คุณเนี่ยจะไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรแต่อย่างใดเลยนะครับ ขอแค่คุณไว้ใจผม ผมก็จะพาคุณไปยังที่ที่ปลอดภัยเดี๋ยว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  พูดอย่างคดีสงคราม น่าจะอยู่เมืองนี้แหละ เดี๋ยวซ้ายตรงนี้โอ้มาไกลมากเลยเนี่ยมาจากเมือง desert ตอนนี้เราอยู่ที่เมือง อันนี้ชื่อเมืองอะไรไม่รู้แต่มันอยู่ด่านไฮเวย์ โอ้โคตรไกลครับดูดิโอ้ต้องอ้อมมาไกลขนาดนี้ ขอสักสองหมื่นอัพได้ปะค่าแท็กซี่เนี่ยแลมโบด้วยนะเนี่ย พันเจ็ด <laughs> ขอสองหมื่นได้พันเจ็ด หนึ่งพันเจ็ดร้อยดอลนะครับผมบวกอีกห้าร้อยก็ประมาณสองพันดอลครับสำหรับการส่งลูกค้าด้วย Lamborghini ของคุณกาลินไอชิบหายกูก็นึกว่าจะได้เยอะแม่ มันคุ้มค่าแท็กซี่เราไหมเนี่ย ไม่เป็นไร คิดซะว่าเราบริการ อ่าประชาชนแล้วกันนะฮะเดี๋ยวรอบต่อไปครับผมเอาระยะทางสั้นๆพอแล้วนะครับ เอาห้ากิโลแล้วกันอ่ะ มาเลยครับผมต้องกลับรถไปรับลูกค้า อยู่ในเมืองนี้ แต่เมืองนี้นี่บรรยากาศดีมากเลยเนี่ย โอ้เหมาะแก่การมาท่องเที่ยวมากๆเลย ตรงนี้เลี้ยวซ้ายโอ้ ถนนเมืองนี้คือสวยมากครับดูเส้นขาวครับโอ้เส้นขาวนี่แบบ ทำได้ชัดเจนมากเลยไม่มีแบบรอยจางรอยลบเลย เชิญเลยครับคุณผู้หญิงครับ โอเคครับระยะเวลาสามนาทีนะครับผมที่จะไปส่ง ห้ากิโลใช่ไหมได้เลย คุณลูกค้าไม่ต้องห่วงนะครับ ผมจะไปส่งอย่างปลอดภัย ด้วย Lamborghini Aventador จะพูดทำไมหลายครั้ง เจอทางตรงต้องต้องเหยียบครับต้องเหยียบครับไม่ได้ครับ โอ้โหเสียงอย่างลั่น ก็ คนในเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวลืมเกือบลืมเลี้ยวซ้าย โอ้โอ้โทษครับโทษครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ้าวมาผิดซอยมาผิดซอย อ่ากลับหลังกลับหลัง โอ้ช่วงล่างของเราทำไมมันเด้งดีจังวะเนี่ย สงสัยเราลงอ่าต้องไปเปลี่ยนช่วงล่างใหม่แล้วครับสำหรับรถคุณการินครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเอาตังค์ให้คุณการินสามสิบล้านให้คุณการินเอาไปเปลี่ยนแล้วเขาก็ให้อภัยเราร้อยเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวเดี๋ยว มันคนละ <laughs> สามสิบล้านไปซื้อคันใหม่ เอาเลยดีหรือเปล่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมงงกับไอ้นี่ว่ะ ตกลงจะให้ไปทางไหน อ๋อไปทางนี้ก็ได้ แล้วก็ขึ้นสะพานมา ลูกค้าอึ้งครับอึ้งครับเห็นแลมโบขึ้นสะพานอึ้งครับอ้าว มันต้องลงจากสะพานเหรอ เดี๋ยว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  โอเค โอ้เสียงลั่นมากผมเรายังชอบเลยว่ะ แลมโบกินี่ฮูราคานเอาไม่ใช่ฮูราคานอเวนทาดอร์ อ่ารู้สึกว่าเราจะต้องย้ายเมืองอีกแล้วนะครับเนี่ย โอ้ผมชอบถนนเส้นนี้มากเลยเป็นถนนที่ ค่อนข้างจะกว้างแล้วก็เรียบนะครับเอ้ยเมื่อกี้เราเจออะไรสีเขียวน่าจะเป็นเงินปะ โอ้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 อื้อหือรอดมาได้ยังไงวะเนี่ย รู้สึกว่าเราจะเลยจุดส่งลูกค้าแล้วนะครับ อันนี้มันเป็นเมืองตอนกลางคืนนี่หว่า อ๋อคุณลูกค้าต้องจะไปลงฝั่งนู้นครับแสดงว่าผมวิ่งผิดเลนเลยตอนเนี้ย อ้าวแล้วจะให้ผมข้ามไปยังไงวะเนี่ย อ๋อ นี่ไงถ้าเราวิ่งผิดเลนเราก็กดให้มัน reset แล้วมันก็จะกลับมาเลน ปกติ ถึงแล้วครับ คุณลูกค้าท่านนี้แปลกแฮะ มาอะไรกลางค่ำกลางคืนตรงนี้คนเดียว โอ้โหไม่กลัวเลยครับ โอเคครับ ต่อไปครับผม สองกิโลพอแล้วนะครับขี้เกียจส่งไกล อ่าเดี๋ยวนะ คุณลูกค้าอยู่อีกฝั่งหนึ่งเหรอครับ ชิบหายแล้วมันมีทางกลับรถไหมเนี่ย ไม่มีเลย อ่าผมรู้ละนี่เราต้องกลับรถไปแบบนี้ครับผมแล้วก็ทำการกดปั๊บ นั่นไงไปไหนวะเนี่ย <laughs> ไปไหนวะเนี่ยเอ้ยนี่ไงมันมีสะพานกลับรถอยู่ เอาละคุณลูกค้ารอแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมขึ้นยูเทิร์นแป๊บ นี่โอ้ยเมืองนี้มียูเทิร์นดีว่ะ เอ้ยนี่เป็นครั้งแรกที่เรามายูเทิร์นในเกมนี้เลยนะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าไม่ใช่ยูเทิร์นละผมว่าไม่ใช่ยูเทิร์นละเดี๋ยวมันจะพากูไปไหนวะเนี่ย อ๋อนี่ไงมันมีทางออกอยู่นี่ไงนี่ไงอ๋อมันเป็นทางที่เราจะต้องเอ่อ เข้าไปอีก map หนึ่ง อ้าว ลูกค้า cancel งาน อะไรวะเนี่ย เอาใหม่เอาใหม่ อ่าสามกิโล โอเค สงสัยเวลาหมดก่อนครับเมื่อกี้ นี่กูต้องมาวิ่งรถกลางค่ำกลางคืนคนเดียวเหรอวะเนี่ยมันไม่ใช่นะครับ โอเคโอเค ขนาดไปรับลูกค้ายังต้องมีเวลาจำกัดโถ่เอ้ย บางครั้งผมก็หลงทางแล้วเนี่ย ยังไงเจอแล้วโอ้ คนเมื่อกี้หรือเปล่าวะโอ้ไม่ใช่นะครับคนเมื่อกี้สีดำนะครับผิวผิวสีผิวสีไม่ใช่ผิวสีดำคนนี้ผิวขาวโอเคครับผม ไปกันต่อครับผมกับ Lamborghini Aventador หนึ่งสี่หนึ่งสอง พูดแล้วพูดอีก ก็ไม่มีคอนเทนต์อะไรจะทำนะครับผม carparking ก็รถคนดังมาวิ่งแท็กซี่เลยแล้วกันนะครับ <laughs> หมดคอนเทนต์ที่จะทำแล้วครับก็เลยเอารถคนดังมาทำเป็นแท็กซี่ อ่ารู้สึกว่าลูกค้าท่านนี้เนี่ยจะ กลับไปที่เมืองที่เราจากมาเมื่อกี้นะครับน่าจะเป็น city หนึ่งป่ะ น่าจะใช่นะครับ อ๋อมีเงินด้วยเงิน drop แต่ผมไม่เก็บครับ เพราะว่าผมนี่รวยอยู่แล้วครับมีแลมโบขับขนาดนี้ครับ บอกเลยว่าถ้าเอาไปขายนี่สักสิบล้านจะมีคนซื้อหรือเปล่าวะเนี่ย แต่ต้องลองต้องลองเอาไปขายเฮ้ยยังไม่ขายดีกว่า เก็บไว้ก่อนจะขายทำไมโอ้เลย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  นี่นี่เราวิ่งผิดเลนอีกแล้ว เอา เลี้ยวไม่ไป โอ้มันแรงเกินไง ถึงแล้วครับถึงแล้วครับนี่ครับคุณลูกค้า โอ้เดี๋ยวนะ คือตอนนี้เนี่ยเราจากเมืองเรามาไกลมากครับเมือง Desert ครับนี่ครับโอ้โห ผมต้องกลับไปเมือง Desert ก่อน ตอนนี้ผมกลับมาที่เมือง Desert แล้วครับ ผมก็จะท้าเออเดี๋ยวเดี๋ยวรถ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 ผีสิงหรือเปล่าวะเนี่ยทำไมมันเลี้ยวเอง นี่ไงมีการ drift ครับ Lamborghini drift เอ้ยผมว่าจะท้าคนแข่ง รถไขวะนะขอท้าแข่งสักหน่อย ตอบรับคำท้าผมหน่อยครับ เอ้าปฏิเสธเฉย โอ้ไอแปดว่ะ ไอแปดไม่ตอบรับคำท้าผมแข่งแล้วยังไงครับคุณปฏิเสธ Lamborghini คนดังได้ยังไงเนี่ย โอ้โห โอ้ตรงนี้มีการแข่งขันรถ เดี๋ยวผมต้อง แวะมาหาท้าคนแข่งสักหน่อยครับถึงแม้รถเราจะกากก็ตาม เอ้ยโมนาลิซาว่ะ ขอท้าโมนาลิซาแข่งเอ้ยแล้วผมไปกดท้ากับใครวะเนี่ย เดี๋ยวโอ้นี่ไงโอ้นี่ไงมาแล้วโมนาลิซา ไม่ต้องมีไม่มีการ burn ยางครับ มาเลยครับคนจริงเขาไม่ต้อง burn ยางครับ ไม่ใช่อะไรหรอก burn ไปผมก็แพ้ <laughs> burn ไปผมก็แพ้อยู่ดี เอ้ยผมว่าจะทำคลิปแต่งรถโมนาลิซาในเกม carparking อยู่ทุกคนคิดเห็นยังไง หรือว่าจะเอาเป็นรถคนดังมาวิ่งแท็กซี่อีก ก็ไม่เลวนะมันได้ทั้งสองคอนเทนต์เลยนะนี่ พอละไอ้สอง จะเบิร์นอะไรนักหนาวะเนี่ย โอ้หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบสี่แรงม้าไป แค่ออกตัวก็หายอีกแล้วครับผมหายอีกแล้ว ยังไม่ทันได้แบบลุ้นสักนิดนึงเลยหายอีกแล้วครับ โอ้ น่าจะสิบวิอัพ อือหือของเขาหกวิ ไม่ไหวครับผมเราต้องปฏิเสธครับ รู้สึกว่า Lamborghini เราเนี่ยสู้ใครไม่ค่อยจะได้นะครับ ชิบหายเอ้ย